ตะมุตะมิเลยเนาะ ต่อเป็นกิ่งไม้ สวัสดีเจ้า พาเข้าป่าหาเห็ดจีเก่าเจ้า นี่ พิกัดตีเก่าแล้วเจ้าเนาะดอยหลังบ้านแพงเองเลย วันนี้กลับมากับนานจิ้วเจ้า
ครับ
ไป ลุงเตยไปกระแพงนะเจ้าว่าวันนี้จะมาหรือเปล่า ผู้หลังบ้านแพงเอง ใครเห็นแล้วงูเหรอ เห็นแล้วโหเจ้าแนวนี้หัน นี่ที่หันไม่แวบเนี่ยใครอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันทำใคร กำลัง ตะมุตะมิเลยเนาะ กำลังแบบ สวยๆเลย แล้วนี่เนาะ นึกว่าหมดแล้วนะเจ้า เอา เป็นต่อเป็นกิ่งไม้ หน้าอ่อนเจ้า ดอกสวยๆเจ้า นะเฮ้ยนี่นี่ แฮมดอก นี่ตังบัวเนาะ อ้าวหอยกินนาน
เออปล่อยเถอะ
เออปล่อยตัวเนาะ นี่ เห็ดนาโกเห็ดนาเลนะเจ้า ข้างหลังนี่นาน
หืม
ข้างหลังตรงนี้เจ้า
ผมไม่ใจ
ไหน เออใจอยู่ใจอยู่ ตามกองหินเนาะ เฮ้ยดอกนึง บานละ ละโงกละโงกเหลือง งามอยู่น่ะเนาะ สองดอกนั้น ฐานหน่อย มาเดียวเลยวะเนี่ยนะ บ่มีหมู แดงแดง พอแดงนี่ดอกอุ้ยนี่ดอกนั้น นี่ เอานี่ แบ่งกันกับแม่เออนี่อุ้ยดอกนี่สวยนะ เห็ดกอแดงเนาะ มีสีเนาะ เปื่อย ไข่ อุ้ยตัวมันเหยียบแล้วพี่น้อง นี่ไข่หนึ่ง เคี่ยไปไข่เราเขามาก่อนหอมันเลย นี่หนึ่งไข่ พัดนาน นู่น นี่ เป็นหมู
ป๊าด
เห็ดนางปลาดุกเจ้า เนาะ อืม เป็นหมูเลย หนังปลาดุกเห็ดชนิดนี้ อันหนึ่งหรือล้ำนะเจ้า ตัวแพ้ว่าเหมือนเห็ดทาน กึ่งตัวเห็ดทานก็ให้น่าแล่เนาะ ได้กันเนี่ย เป็นขี้ดินนะเจ้า อยู่ตรงร่องน้ำพอดี เป็นแป้งเจ้า แป้งน้ำ เกือบเท่าเกือบเท่า อยู่ใต้ เห็ด จุดปอนี่หมด ทำไม โอ้โดนแมงกัดนาน
ได้ป่ะได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้เปื่อยหมด
ได้นะ
เปื่อยเออ แดงน้ำมัน
นี่ถ่ายยากวะนี่
แดงน้ำหมาก ดอกงามอยู่นะนั้น สองดอก แดง โอ้ดอกนี้ไม่ได้ละนานเปื่อยละ ได้ดอกเดียว <laughs> หน้าแดงหน่อยเนี่ย ดอกนี้ นี่มันจีมัน ดอกเด้อ ดอกนึง เออใกล้ๆกันได้ไหมนะ นี่ อืม อืม นี่ขอ นี่เห็นดอกนึง ได้ก็ละ ฟองโอ้ยเกือบเท่า เท่า ฮะ อันนี้แดงน้ำหมากเลย หมูมัน อันนี้แดงน้ำหมาก เฮ็ดยังไง อุ้ยอันนี้เห็ดข่า นี่เนาะ จุ่มเลยอะ แปลก อ๋อเห็ดทานเจ้าแต่ว่ามันยังบ่ดำเด้อ เห็ดทานใหญ่แหละแต่ดอกน้อย ถ้าจำผิดเดี๋ยวเราดูสีกัน กำลังจีเลยนั้น ดอกนี้ ออกมาเลยนี่ โอ้ โอ้เกลือง นี่แหมนี่แหม มีกี่ดอก นี่นี่มีก่อนพอไว้ พอกลมได้ ดอกเดียว ทานหน่อย ได้เลยเนาะ นี่กำลังจี อุ้ยอุ้ย ว่ะ นี่เห็ดทานหน่อย มันไม่เครื่อง นี่แฮม หมูมันเจ้า หนาน สองไข่ เสียงรถเครื่องเนาะ โอ้ยนาน บ้าน จ้ะ
เสียดายเนาะมาแต่ว่า
อ่ะ เอ้ได้อยู่บ้านเดี๋ยวกินได้ ดอกนึง อืม อืมเปื่อยวะ นี่ สองดอก อืมเอานี่ เห็ดกอขาวเจ้า มันนี่มันได้เปื่อย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน พี่แฮง นี่ตาแลให้ไหน
แป๊บปีบหันมันนั้น ปีเนี้ยเหรอ มาหันนี่แหละ ดอกไม้เริ่มไปอ่ะ
นอกยำใหญ่มากหมอ
เห็ดทานเห็ดทานใหญ่เจ้า เนี่ยนึ่งได้เนอะ เนี่ยกว่า เนาะ หนังปลาดุก โอ้ยตาย เห็ดนี่มันจะหนาๆหน่อยนะเจ้า ใช่กันนะ ดอกนึง โอ้ย นึกว่ามันมีเห็ดละโงกขาวละ เนาะ ดู กินกันนะเริ่มก่อนนี่นี่นี่มันจะใจ มันใจก่อนเนี่ย งูมัน ดอกเดียวอ่ะ ไอ้มาหมัก ก่อนมาบ้านนะเจ้าเนาะนี่เพก็อยู่ทางออกแล้วเจ้านี่ ไปมาดูผลงานเจ้า มาหน่อยนะเนาะ ขึ้นมาขึ้นมาสายขนาดเลยนะเจ้าว่านี่ นะก็เห็ดรวมเห็ดหลายชนิดนะเจ้าเห็ดเครื่องเห็ดดินนะเจ้าเห็ดละโงกปนเหียข้องนะเจ้าเนาะ แกงเลยนะแกงใหญ่เนาะ เห็ดวันนี้นะเจ้าตั้งใจว่าจะเอาไปแกงกินมาตอนลำๆนะเจ้าเนาะตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงใกล้ตอนละนะ เห็นบางส่วน บางส่วนก็จะเอานึ่งไว้เนาะไว้กินวันหน้าเจ้าเอาละนะเจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้เจ้าแพงก็คงต้องขอฝากคลิปไว้เพียงตัวอีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงมาจากหนึ่งท้ายคลิปนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
มา น้ำเย็นมาก ผลงานเราเจ้านี่ นี่ตอนนี้ยายมอนกำลังคัด แยกเห็ด จะเอาเห็ดไปขายเจ้า จะเอาไปขายในหมู่บ้าน ทำเป็นถุงไปขายเนี่ย เดี๋ยวแพงก็จะแยกบางส่วนนะจะจะไว้เก่งนะเจ้า สงสัยเพชรฉายได้กินดอกมุ้ยๆนะ
คนไปหา
คนไปหาจะได้กินดอกมุ่นน่ะ อืมดอกงามๆเอาไปขายก่อนเจ้า
สิบเอ็ดถุง
เอาไปขายแล้วเจ้า
เอ็ดถุง
ไอ้มอนไปขายเห็ดมาแล้วเอาหมดละค่ะแม่ ยังไปกำเดียวแต่
ถามเตี้ย ถามถามเตี้ย ก่อน ถามถามเตี้ยได้เฮ็ดได้ตั้งหลายเดี๋ยวก่อน
ฮะ
การจะป้น
เอามาแบ่งค่ะเอามาแบ่งแบ่งแบ่งกัน
การแบ่งกันอ๋อนี่แบ่ง อันนี้ใบนี่นะใบหนึ่งก็ใบ
อะอย่างน่ะได้ใบอย่างมามา
ใบกระท่อม
เอามาอย่าง
มั่วเปิดว่าใบนี่ที่แม่รักพันมานั่น ใบเนี่ย
โอ้ ยเอามาอย่างจะไม่ให้กิน
นี่กินอันนี้ใบกระท่อม
เออหมดละอิดก่อน
อ่าได้ละได้หลายละ
ได้ล่ะ
ห่อน
สบายใจอะเนาะได้ตังค์แล้วเนาะ
ไปตาละกินน้ำเดี๋ยว
แกงเฮ็ดทาละแกงเฮ็ดทาละ
อ่ะ
ไปลองจิ้มพอละลองจิ้มแกงเฮ็ดพอละ
อันทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนได้ซื้อน้ำแข็งมาเนาะ
โอ้ยป้อมสละก็ป้อมเสียสละแบบซื้อก็ น้ำแข็งให้สักสักห้าบาทก็ได้
บดีกิน บดีกินเย็นเข้าใจก่อนน้ำเย็น
ห้าบาทก็ไม่ได้เนาะขายเฮ็ดเปิ่นตึกเตือ
เดี๋ยวก่อนบอกแก้มได้ก่อน
ประมาณ
บอกบอกดังไม่ได้แต่ ดักดักดักในแม่มันไปจิ้มแกงเฮ็ดเพราะแม่ลำก่อน แพงแกงเฮ็ดท่า
เดี๋ยวข้างล่างอีกอ่ะ
บ่ไม่ได้ใส่แกงแต่ทับติ้วไงลองจิ้มมาละ
เดี๋ยว ไอ้สู้แล้วกะ
สุกแล้วลองจิ้มมาละ
กินน้ำมันหน่อย
นั่งนั่งเอาเถอะเออนะ
อ่า
แกงเฮ็ดท่าแล้วนะ
อืมล้ำเหรอ
ตามบ่ ส้มๆหน่อย ใส่ใบผักติ้ว
ไอ้ส้มกะ
ใส่ใบผักติ้วนะ
อืมล้ำอยู่ล้ำอยู่